ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 997 การปลอบใจของหนิงอ๋อง 2 ช่างเถิดพะยะค่ะ เสด็จพ่อเชื่อมั่นใจตัวพี่ชายกระหม่อมเองก็เชื่อมั่นในตัวพี่ชายก่อนหน้านี้เป็นกระหม่อมเองที่พลาดเสี่ยวเชี่ยนจะย่งฝืนยิ้มมักรู้สึกว่ารอยยิ้มของหนิงอ๋องยิ่งเป็นมิตรก็ยิ่งน่ากลัว จริงหรือเจ้าจะไม่เสียใจหรือหนิงอ๋องเอ่ยเสียงเบาต่อให้ไม่มีเว่ยจวินมั่วเจ้าไม่ลองคิดหน่อยหรือว่าจะดึงข้าไปเป็นพวกอย่างไร ไม่ต้องพะยะค่ะเสี่ยวเชี่ยนจะย่งแทบอยากพุ่งตัวหนีออกไปเขายอมให้เสด็จพ่อโบยทุกวันโดนพี่ชายโจมตีทุกด้านไร้ทางหนีแต่ไม่อยากเผชิญหน้ากับเสด็จอา17เช่นนี้อีกแล้วเสด็จอา17เอ่ยถูกแล้วเขาไม่เหมาะกับการคิดมาก เห็นท่าทางเกือบจะร้องไห้ออกมาของเขาหนิงอ๋องก็สนุกสนานขึ้นมาเพียงล้อเจ้าเล่นใหญ่จึงตกใจขนาดนี้เล่าเด็กดี ในเมื่อเข้าใจแล้วก็กลับไปพักผ่อนให้ดีเถิดอย่าได้ใจลอยบ่อยนักระวังจะถูกตัดหัวในสงครามข้าไม่มีคนไปคืนเสด็จพ่อเจ้านะ พะยะค่ะเสด็จอา17เสี่ยวเชี่ยนจะย่งราวกับได้รับการอภัยโทษรีบลุกขึ้นกล่าวลาทันที ด้านนอกกระโจมห่างออกไปไม่กี่ก้าวคุณชายฉังเฟิงกำลังเอนหลังพิงเสาธงหลับตาลง ผู้คนเดินไปมาเห็นเขาเป็นเช่นนั้นก็ไม่กล้าเข้ามารบกวนเดินผ่านเขาไปเงียบๆไม่นานคุณชายฉังเฟิงจึงลืมตาขึ้นดวงตาฉายแววประหลาดใจและสนใจบางอย่างขึ้นมาหันไปมองกระโจมใหญ่ตรงหน้าสะบัดแขนเสื้อและเดินช้าๆออกไป เหอมิน่าเล่าครั้งนั้นเสี่ยวเชี่ยนเย่ถึงได้ไล่ล่าพวกเราราวกับหมาบ้าที่แท้ก็เพราะเรื่องนี้เองน่าสนใจ ค่ายทหารเมืองเผิง รายงานคุณชายจดหมายลับจากคุณชายฉังเฟิงขอรับในกระโจมใหญ่องครักษ์คนหนึ่งเดินเข้ามาอย่างรีบร้อนสองมือยื่นซองจดหมายให้เว่ยจวินมั่ว เว่ยจวินมั่วเลิกคิ้วยื่นมือไปรับซองจดหมายมาอ่านเนื้อหาด้านในหนึ่งรอบรู้แล้วออกไปเถิดใบหน้ายังคงเรียบนิ่งเว่ยจวินมั่วกำจดหมายในมือเป็นก้อนกลมไว้ในมือเวลาไม่นานพลันแหลกสลายเป็นชิ้นๆร่วงลงไป ขอรับคุณชาย รอกระทั่งองครักษ์ออกไปแล้วเว่ยจวินมั่วจึงหลุบตาลงครุ่นคิดอยู่นานจึงอ่านหนังสือและสมุดพับในมือต่อไปราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น รายงานคุณชายท่านอ๋องเชิญขอรับ ด้านนอกมีเสียงดังขึ้น รู้แล้ว เว่ยจวินมั่วลุกขึ้นเดินตรงออกไป ในกระโจมเยี่ยนอ๋องผ่านการรักษามานานหลายวันสามารถลุกขึ้นนั่งได้แล้ว ยามนี้กำลังนั่งอยู่บนเบาะนุ่มด้านหลังมีเบาะหนาหนุนอยู่เพื่อไม่ให้ออกแรงมากในกระโจมมีเฉินอวิเซียวเชียนชื่อเซียวเชียนเหวยอีกทั้งเหล่านายทหารชั้นสูงอยู่ไม่กี่คนเห็นเว่ยจวินมั่วเดินเข้ามาทุกคนจึงรีบลุกขึ้นทำความเคารพเว่ยจวินมั่วพยักหน้าเบาๆเสด็จลุง เยี่ยนอ๋องพยักหน้าชี้ไปยังที่นั่งแรกขวามือของตนที่เว้นว่างอยู่เป็นเชิงให้เขานั่งลงเว่ยจวินมั่วลังเลอยู่ชั่วครู่จากนั้นจึงเดินไปนั่งลง เยี่ยนอ๋องรอจนเขานั่งลงแล้วจึงเอ่ยขึ้นอย่างจริงจังช่วงที่ผ่านมา เพราะข้าบาดเจ็บจึงทำให้เสียเวลาไปหลายเรื่องเมื่อครู่ได้รับข่าวสือจิ้งเซียงได้รับคำสั่งให้นำทัพทหาร300,000 นายมุ่งหน้าไปเฉินโจวแล้ว ยามนี้รอบๆเมืองเผิงบวกกับทหารในเมืองของเซาจงแล้วมีไม่ถึง500,000พวกเราควรลงมือได้แล้วแม้ว่าทหารของราชสำนักจะมีจำนวนมากกว่าพวกเขา แต่ความแตกต่างเพียงเท่านี้ใช่ว่าจะไกลจนไม่อาจเอื้อม ยิ่งไปกว่านั้นกองทัพเฉินโจวเป็นอย่างไรยังไม่เอ่ยถึงเยี่ยนอ๋องมั่นใจว่าทหารของกองกำลังรักษาการโยโจเก่งกาจกว่าทหารของราชสำนักอย่างแน่นอน เซียวเชียนเหวยมองเยี่ยนอ๋องลังเลอยู่ชั่วครู่เอ่ยแต่ว่า เสด็จพ่อบาดแผลของพระองค์แม้เยี่ยนอ๋องจะลุกนั่งได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาสามารถนำทัพโจมตีเมืองได้แม้ว่าจะไม่จำเป็นต้องให้เขาออกรบเอง แต่ตกอยู่ในวงล้อมก็ไม่ได้ ตอนนั้นหนานกงมั่วเองก็บอกว่าบาดแผลของเยี่ยนอ๋องจำเป็นต้องรักษาอยู่หลายเดือน แน่นอนว่าไม่ใช่การพูดเล่น เยี่ยนอ๋องโบกมือพลางเอ่ยข้ารู้ แต่เวลาไม่รอใครแม้ว่าแผนการของจวินเอ๋อจะทำให้กองทัพของราชสำนักอ่อนล้า แต่อย่างไรเราก็ต้องแข่งกับเวลาหากพวกเขาวกกลับมาหรือสามารถช่วยหยวนชุนออกมาได้ สิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้คงสูญเปล่า เซียวเชียนเหวยพยักหน้าไม่เอ่ยสิ่งใดอีก เยี่ยนอ๋องเอ่ยดังนั้นทุกคนฟังคำสั่ง พะยะค่ะท่านอ๋อง เยี่ยนอ๋องเอ่ยเสียงเข้มทหารแบ่งออกเป็นสองทางเฉินอวีนำทัพกองกำลังรักษาการโยโจบุกโจมตีเมืองเผิงเต็มกำลัง ภายในครึ่งเดือนไม่อาจโจมตีเมืองเผิงได้ เฉินอวีฮึกเหิมเอ่ยเสียงเข้มภายในครึ่งเดือนหากไม่อาจโจมตีเมืองเผิงได้กระหม่อมจะยอมสู้จนตัวตายพะยะค่ะแม้ทุกวันนี้ก็ยังสู้กันอยู่ความจริงต่างฝ่ายต่างสะกดกลั้นไม่เพียงคนคุ้มกันเมืองที่รู้สึกไม่ชอบใจ พวกเขาเองก็โมโหอยู่ในใจเช่นกัน เยี่ยนอ๋องพยักหน้าอย่างพึงพอใจเว่ยจวินมั่วจัดการกับหนานกงไหวเสีย เว่ยจวินมั่วพยักหน้าเยี่ยนอ๋องหันไปมองบุตรชายทั้งสองเอ่ยพวกเจ้าสองคนติดตามจวินเอ๋อเถิด พะยะค่ะเสด็จพ่อ เยี่ยนอ๋องหันไปมองเว่ยจวินมั่วเอ่ยครึ่งเดือนสามารถยึดอวินตูได้หรือไม่ เว่ยจวินมั่วหลุบตาลงพยักหน้าเบาๆเห็นได้ว่าเยี่ยนอ๋องพอใจเป็นอย่างยิ่งเอาหลับไปเถิด กระหม่อมขอตัวลาแล้วพะยะค่ะ ทุกคนค่อยๆทยอยออกไปในกระโจมใหญ่เหลือเยี่ยนอ๋องเพียงคนเดียวเยี่ยนอ๋องนิ่งเงียบไปนานก่อนจะยกมือเคาะพนักเก้าอี้ไม่กี่ครั้งเวลาไม่นานก็มีคนที่ดูเหมือนองครักษ์ทั่วไปเดินเข้ามาเดินมาคุกเข่าลงตรงหน้าเยี่ยนอ๋องท่านอ๋อง เยี่ยนอ๋องเอ่ยเสียงเข้มจดหมายของเซียวเชียนเย่ถูกส่งไปถึงมือคุณชายทั้งสามแล้วหรือ กระหม่อมไร้ความสามารถช้าไปหนึ่งก้าวคุณชายทั้งสามได้ เยี่ยนอ๋องยิ้มหยันเซียวเชียนเย่เจ้าเด็กคนนั้นชอบเล่นอันใดโง่ๆเสียหมากดีๆทิ้งไปจำนวนมาก ท่านอ๋องคุณชายทั้งสามองครักษ์เอ่ยเสียงเบา เยี่ยนอ๋องหลับตาลงเงียบไปนานบนโลกใบนี้ไม่มีความลับตลอดไป ฝั่งเชียนจะย่งข้าไม่กังวล มีน้อง17อยู่เขาไม่อาจก่อเรื่องอันใดได้ให้คนจับตามองเชียนชื่อและเชียนเหวยเอาไว้องครักษ์พยักหน้ากระหม่อมจะกลับไปจัดการท่านอ๋ององครักษ์ไม่เข้าใจเล็กน้อยในเมื่อท่านอ๋องกังวลคุณชายทั้งสองใหญ่ถึงส่งไปอยู่ข้างกายคุณชายเว่ยพะยะค่ะ เยี่ยนอ๋องถอนหายใจเอ่ยข้าหวังมาตลอดว่าการติดตามจวินเอ๋อพวกเขาจะได้เรียนรู้สิ่งใดมาบ้าง ยามนี้ดูเหมือน สำหรับความคิดของเยี่ยนอ๋ององครักษ์ไม่เห็นด้วยนะ ความจริงคุณชายทั้งสามใช่ว่าจะไร้ความสามารถหากอยู่ในตระกูลทั่วไปคงเป็นอัจฉริยะน่าเสียดายที่พวกเขาเกิดในตระกูลเชื้อพระวงศ์มีคุณชายเว่ยที่ยอดเยี่ยมมาเปรียบเทียบก็ยิ่งดูธรรมดามากขึ้น อีกทั้งคนอย่างคุณชายเว่ยเห็นชัดว่าไม่ใช่คนที่คนทั่วไปจะเลียนแบบได้หากเอ่ยถึงการศึกษาคุณชายในจวนอ๋องทั้งสามคนจะได้ไปกว่าคุณชายเว่ยที่ไม่ได้รับการยอมรับและไม่เป็นที่โปรดปรานตั้งแต่เด็กหรือทว่าดูตอนนี้ไม่ว่าเสี่ยวเชี่ยนเย่ที่เป็นหวงจังซุนคุณชายผู้สืบทอดจวนต่างๆมีสักคนหรือที่จะเทียบคุณชายเว่ยได้อย่างเช่นท่านอ๋องและหนิงอ๋องคนหนึ่งวุ่นอยู่ในสงครามอีกคนอยู่ในวังหลังไม่มีคนสนใจ ทว่าต่างสามารถกุมอำนาจบัญชาการเขตชายแดนได้บรรดาผู้ปกครองเมืองในตอนนี้ไม่มีผู้ใดได้รับการสั่งสอนมาจากนักปราชญ์อาจารย์ผู้มีชื่อเสียงมาตั้งแต่ยังเด็กเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้ได้มาโดยธรรมชาติจริงๆเพียงแต่ท่านอ๋องมีความคิดเช่นนี้นั่นเป็นเพราะความรักของบิดาที่มีต่อลูกแม้ว่าท่านอ๋องจะไม่เคยเอ่ยออกมาแต่ก็คอยไตร่ตรองเผื่อคุณชายทั้งสามมาตลอดแต่คุณชายทั้งสามจะรับรู้หรือไม่ก็ไม่อาจบอกได้ ลังเลอยู่ชั่วครู่องครักษ์จึงตัดสินใจถามให้ชัดเจนจะดีกว่าหากคุณชายทั้งสองคุณชายไว้มีดวงชะตาวันเกิดเช่นนั้นแม้แต่อดีตฮ่องเต้และฮ่องเต้องค์ปัจจุบันยังไม่อาจปล่อยวางได้ยิ่งไปกว่านั้นคุณชายทั้งสอง เยี่ยนอ๋องดวงตาทะมึนลงเอ่ยเสียงเข้มดูไปก่อนเถิดอย่าให้พวกเขาทำเสียเรื่องเป็นพอ กระหม่อมรับบัญชาองครักษ์เอ่ยเสียงเข้ม ในกระโจมที่เงียบสงัดเสี่ยวเชี่ยนชื่อนั่งเหม่อลอยมองจดหมายในมือนับตั้งแต่2 วันก่อนที่ได้รับจดหมายฉบับนี้เขาก็ไม่อาจนอนหลับได้สนิทที่แท้เสด็จอาฉางผิงยอมถูกเข้าใจผิดมา20 กว่าปีก็ไม่ยอมเผยชาติกำเนิดของพี่ชาย เพราะเหตุนี้เองหรอกหรือ ดวงดาวทั้งสามพร่างพราวพร้อมเพรียงวีรบุรุษถือกำเนิด แผ่นดินเปลี่ยนผู้ปกครอง จดหมายในมือเป็นดั่งของร้อนร่วงหล่นลงไปบนโต๊ะตัวอักษรเพียงไม่กี่ตัวเดิมทีควรจะธรรมดาเวลานี้ดูเหมือนจะทำให้คนต้องตระหนกตกใจ หลายวันมานี้เซียวเชียนชื่อคิดไปมากมายสติปัญญาของพี่ชายกองทัพเฉินโจวของพี่ชายอีกทั้งความเชื่อใจและความสำคัญที่เสด็จพ่อมีให้พี่ชายเสด็จพ่อคงรู้วันเกิดของพี่ชายอย่างแน่นอนเช่นนั้นเสด็จพ่อไม่เชื่อหรือยิ่งคิดสมองก็ยิ่งสับสนสีหน้าของเซียวเชียนชื่อแสดงออกถึงความเจ็บปวดเนิ่นนานจึงสูดหายใจเข้าลึกลืมตาขึ้นมา เขายื่นมือไปหยิบจดหมายที่อยู่บนโต๊ะขย่ำเป็นก้อนกลมแล้วโยนลงไปในเตาไฟตรงหน้าเวลาผ่านไปในเตาจึงเกิดควันขึ้นมาจดหมายถูกเผาไม่กลายเป็นเถ้าไปแล้ว เห็นเช่นนั้นคิ้วที่ขมวดมุ่นของเซียวเชี่ยนชื่อจึงคลายออกในเมื่อแม้แต่เสด็จพ่อยังไม่ใส่ใจเช่นนั้นเขาเองก็ไม่จำเป็นต้องสนใจนักด้วยความสามารถของพี่ชายต่อให้เขาต้องการบัลลังก์เป็นนกสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องยากหากไม่ใช่เพราะพี่ชายไม่แน่ว่าจวนเยี่ยนอ๋องและกองทัพโยโจคงพ่ายแพ้ไปนานแล้ว ดังนั้นเอาเช่นนี้ไปก่อนแล้วกัน มองดูควันค่อยๆสลายหายไป ในที่สุดมุมปากของเซียวเชี่ยนชื่อจึงปรากฏรอยยิ้มจางๆขึ้นมา พี่ใหญ่เสียงดังของหยงเฉิงจวินจูดังมาจากด้านนอกม่านกระโจมถูกเปิดมาจากด้านนอกหยงเฉิงจวินจูเดินเข้ามาเพียงเดินเข้าประตูมาก็อดขมวดคิ้วไม่ได้พี่ใหญ่ท่านเผาอันใดในกระโจมหรือเซียวเชียนชื่อยิ้มพลางเอ่ยไม่มีอันใดหยงเฉิงมาทำไมหรือหยงเฉิงจวินจูเอ่ยพี่ใหญ่พี่ชายถามว่าท่านเตรียมตัวเสร็จแล้วหรือจะออกเดินทางแล้ว เซียวเชียนชื่อจริงจังขึ้นมาลุกขึ้นพลางเอ่ยตอบเตรียมตัวเสร็จแล้วข้าจะไปหาพี่ชายเดี๋ยวนี้หยงเฉิงจวินจูรู้สึกอิจฉาเซียวเชียวชื่อน่าเสียดายหยงเฉิงเป็นสตรีไม่อาจไปสนามรบกับพี่ใหญ่ได้ เซียวเชียนชื่อยิ้มลูบผมน้องสาวเอ่ยด้วยรอยยิ้มเจ้าอยู่ในค่ายเป็นเพื่อนเสด็จพ่อให้ดีก็พอ เดี๋ยวพี่ใหญ่ก็กลับมาหยงเฉิงจวินจู่พยักหน้าเอ่ยด้วยรอยยิ้มได้เจ้ากะขอให้พี่ใหญ่ได้รับชัยชนะ รอยยิ้มบนใบหน้าของเซียวเชียนชื่อยิ่งชัดเจนมากขึ้นพี่ใหญ่ขอบคุณหยงเฉิงไปกันเถิด สองพี่น้องเดินตามกันออกไปจากกระโจมนอกประตูค่ายห่างออกไปไม่ไกลกองทัพเฉินโจวยืนรออย่างพร้อมเพรียงเตรียมพร้อมออกเดินทาง เซียวเชียนชื่อสูดหายใจเข้าลึกแล้วเดินมุ่งหน้าตรงออกไป ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 998 ไม่ได้ทำสุดกำลัง 1 ณ หมู่บ้านบนเขาลึกหนานกงชวีอยู่ในตำแหน่งเหนือสุดอ่านจดหมายที่เพิ่งส่งมาถึงมุมปากยกยิ้มบางขึ้นมาผู้คนที่นั่งอยู่ด้านล่างนั้นต่างรู้สึกประหลาดใจคุณชายหนานกงผู้นี้แม้ไม่ได้เย็นชาเยือกเย็นอย่างคุณชายเว่ยแต่น้อยนักที่จะเห็นเขายิ้มต่อหน้าผู้คนไม่รู้ว่าข่าวใดถึงได้ทำให้เขาอารมณ์ดีเพียงนี้ เซวีปินอดไม่ได้เอ่ยถามขึ้นว่าคุณชายหนานกงมีข่าวดีอันใดหรือ หนานกงชวีพับเก็บจดหมายในมือก่อนจะเอ่ยออกมาเชื่องช้าไม่มีอันใดถ่ายทอดคำสั่งลงไป พวกเราควรออกไปแล้ว ได้ยินเช่นนั้นทุกคนจึงรู้สึกยินดีขึ้นมาโดยไม่อาจห้ามได้เยี่ยนอ๋องและคุณชายเว่ยเตรียมตัวลงมือแล้วหรือขอรับแม้พวกเขาจะมีความสุขที่ได้เห็นหนานกงไหวทำอันใดไม่ได้เมื่อพวกเขาซ่อนตัวอยู่ในป่าแต่ก็ไม่อาจซ่อนตัวอยู่ในป่าไม่ทำอันใดไปตลอดกระมังพวกเขาไม่ใช่โจรป่าจริงๆเสียหน่อย หนานกงชวีเลิกคิ้วพยักหน้าเบาๆนายทหารชั้นสูงที่อายุยังน้อยอดกระโดดโลดเต้นอย่างอดไม่ได้รีบออกไปถ่ายทอดคำสั่งอย่างมีความสุข สำหรับเรื่องนี้หนานกงชวีเองก็ไม่ใส่ใจขุนพลของกองทัพเฉินโจวส่วนใหญ่อายุยังน้อยแน่นอนว่าร่าเริงกว่าขุนพลที่อื่นอยู่มากขอเพียงไม่ทำให้เสียเรื่องไม่ว่าจะเป็นหนานกงชวีลิ่นฉังเฟิงหรือเว่ยจวินมั่วรวมถึงหนานกงมั่วเองก็ไม่สนใจ เฉินซิวที่นั่งอยู่ด้านข้างยิ้มอย่างสบายใจเอ่ยในที่สุดก็จะได้ยืดเส้นยืดสายแล้วหากซ่อนตัวต่อไปเกรงว่าหนานกงไหวคงคิดว่าเรากลัวเขาแล้ว เซวีปินพยักหน้ารัวเร็วคุณชายหนานกง พวกเราจะลงมือเมื่อใดกัน หนานกงชวีเอ่ยเสียงเรียบกลางดึกคืนนี้ เนียนหยวนที่ถูกเมินเฉยนั่งเงียบอยู่ด้านข้างเขาชินกับการเฉยเมยของหนานกงชวีแล้วอย่างไรหนานกงชวีก็ไม่ต้องการให้เขาวางแผนใดๆให้เพียงโยนปัญหาที่เขารู้สึกจัดการได้ยากมาให้เขาจัดการโดยทั่วไปเหล่าขุนพลของกองทัพเฉินโจวนั้นนอบน้อมต่อเขามากทว่าไม่เข้าใกล้จนเกินไปสำหรับเรื่องนี้เหตุผลของคุณชายเซวีเองก็สมเหตุสมผลแม้ใต้สื่อเนี่ยนายหยวนจะไร้กาจแต่อย่างไรก็เป็นผู้ช่วยคนสนิทของเยี่ยนอ๋องถึงพวกเขาจะเป็นครอบครัวเดียวกันแต่กองทัพเฉินโจวและกองทัพโยโจวชื่อก็ไม่เหมือนกันแล้วแน่นอนว่าย่อมแตกต่างกันอยู่บอ หางแม้จะร่วมมือกัน อย่างน้อยก็ต้องมีระยะห่างเพื่อไม่ให้คนเข้าใจผิดคิดว่าพวกเขาขุดคุยเยี่ยนอ๋องจนเกินไป สำหรับวาจานี้ไต้ซือเนียนหยวนจึงทำได้เพียงยิ้มขมขื่นไม่อาจเอ่ยสิ่งใดได้ หนานกงชวีหันไปหาเนียนหยวนที่นั่งเงียบไม่เอ่ยวาจาเอ่ยถามใต้ซือมีอันใดอยากเอ่ยหรือไม่ เนียนหยวนถอนหายใจเอ่ยอาตมาไม่มีสิ่งใดจะเอ่ยคุณชายหนานกงมีไหวพริบปฏิภาณอาตมาอยู่ที่นี่มานานก็ไม่อาจช่วยอันใดได้ช่างน่าละอาย หนานกงชวีเลิกคิ้วเอ่ยเสียงเรียบวาจานี้ใต้ซือกล่าวหนักไปแล้วหากมิใช่เพราะใต้ซือ พวกเราจะปล้นเสบียงอาหารจากกองทัพของศัตรูได้เยี่ยงไรเกรงว่ากองทัพของเราคงอยู่ไม่ได้มานานเพียงนี้ใต้ซือดูแคลนตนเองเช่นนี้ทำให้ข้าละอายใจไม่น้อย เปลือกตาเนียนหยวนกระตุกเห็นได้ว่าวาจานั้นมีความหมายแฝงคุณชายหนานกงผู้นี้ทำเพียงแซงไม่เข้าใจเพียงเอ่ยต่อในเมื่อสงครามกำลังจะเริ่มขึ้นเกรงว่าคุณชายหนานกงคงไม่ต้องการความช่วยเหลือจากอาตมาแล้วมิสู้อาตมากลับค่ายเมืองเผิงดีหรือไม่ หนานกงชวิรีตาลงเอ่ยเสียงเรียบมิได้เด็ดขาดเพราะสงครามกำลังจะเกิดขึ้น จึงเป็นเวลาที่ต้องการใต้ซืออย่างไรเล่า กองทัพเมืองเผิงมีเยี่ยนอ๋องนั่งบัญชาการหลัก อีกทั้งยังมีแม่ทัพเฉินอวินำทัพด้วยตนเองคงแข็งแกร่งกว่าลูกแตงและพุทราบิดเบี้ยวหนึ่งบนเขาแห่งนี้กับข้าหรือเอ่ยได้ว่าใต้ซือไม่เชื่อใจแม่ทัพเฉินอวิหรือไม่ เฉินอวิเป็นแม่ทัพผู้มีสติปัญญาความสามารถของโยโจบางทีกลยุทธ์ของเนียนหยวนอาจฉลาดกว่าเฉินอวิแต่ตำแหน่งและความเชื่อใจของเยี่ยนอ๋องเนียนหยวนที่เพิ่งมาติดตามเยี่ยนอ๋องไหนเลยจะสู้เฉินอวีได้ หนึ่งในลูกแตงและพุทราบิดเบี้ยวอย่างเฉินซิวมองเนียนหยวนเอ่ยด้วยรอยยิ้มคุณชายหนานกงเอ่ยได้ไม่ผิด เมืองเผิงนั้นมีแม่ทัพเก่าแก่มากมาย พวกเราต่างหากที่ต้องการคำชี้แนะจากใต้ซือขอใต้ซือเนียนหยวนอย่าได้รังเกียจถึงจะถูก เขาจะเอ่ยว่าเฉินอวีไม่ได้เรื่องต่อหน้าบุตรชายของเขาได้หรือ หนานกงชวีมองเนียนหยวยที่นิ่งเงียบไปถอนหายใจพลางเอ่ยหลายวันมานี้พวกเราซ่อนตัวอยู่บนเขาไม่อาจทำอันใดสำเร็จได้แม้เพียงเรื่องเดียว ข้ารู้ว่าทำให้ไต้ซือน้อยใจแล้วเพียงแต่ยามนี้เป็นเวลาที่พวกเราต้องสร้างความดีความชอบแล้วขอไต้ซืออย่าได้ทอดทิ้งเลย เนียนหยวนถอนหายใจสองมือพนมขึ้นมาในเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็แล้วแต่คุณชายหนานกงจะจัดการเถิดไม่รู้ว่าคุณชายมีเรื่องใดสำคัญให้อาตมาช่วยหรือไม่ หนานกงชวียิ้มพลางเอ่ยคืนนี้บุกโจมตีค่ายของหนานกงไหวขอไต้ซือช่วยดูว่าสามารถใช้กลอุบายอันใดได้บ้าง เนียนหยวนเงียบไปชั่วครู่อาตมารู้แล้ว คุณชายวางใจเป็นพอ หลังจากมองเนียนหยวนเดินออกไปแล้วเฉินอวีเซวีปินจูเหมิงทั้งสามมองไปยังหนานกงชวีโดยพร้อมเพรียงเซวีปินชิงเอ่ยขึ้นก่อนคุณชายหนานกงใหญ่พวกเราต้องยื้อพระรูปนั้นเอาไว้ แม้บิดาของเซวีปินและสหายจะเป็นแม่ทัพกองกำลังรักษาการโยโจแต่ตัวเขานั้นรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเฉินโจในสายตาของเขาอย่าว่าแต่พระเนียนหยวนรูปนี้แม้แต่เรื่องในกองทัพของบิดายังไม่อาจเอามาปะปนกันได้ยิ่งไปกว่านั้นพระก็ควรจะอยู่ในวัดออกมาทำสงครามเลียนแบบคนธรรมดาได้เยี่ยงไรหากต้องการผลงานความดีความชอบก็กลับไปศึกเสียตอนนี้จะเป็นพระก็ไม่จะศึกก็ไม่เหมือนอะไรกัน เพราะเหตุนี้เซวีปินจึงไม่ชอบเนียนหยวน จูเหมิงกระพริบตาปริบไม่เอ่ยวาจาทว่าสายตาที่มองไปยังหนานกงชวีกลับเต็มไปด้วยคำถามเขาไม่มีความคิดอย่างเซวีปินแต่เขาสัมผัสได้ว่าหนานกงชวีมิได้เชื่อใจเนียนหยวนนัก เพราะคุณชายเว่ยมอบกองทัพเฉินโจวให้คุณชายหนานกงกว่าครึ่งเขาจึงคิดว่านี่คือท่าทีของคุณชายเว่ย เฉินซิวมองทะลุยิ่งกว่าสองคนนั้นครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่เอ่ยคุณชายหนานกงไม่อยากให้เนียนหยวนกลับไปที่เมืองเผิงงั้นหรือเป็นความต้องการของคุณชายเองหรือ ความจริงมีบางเรื่องที่สามารถมองออกไปอย่างง่ายตายสิ่งที่หนานกงชวีทำมาตลอดหลายวันมานี้เพียงเพราะไม่ยอมให้เนียนหยวนกลับไปยังค่ายเมืองเผิงปกติแล้วยามกองทัพเฉินโจวเกิดเรื่องอันใดก็ไม่เคยหารือกับเขาแต่เมื่อเนียนหยวนมีความคิดจะกลับไปก็มักจะยื้อไว้และโยนงานยากๆให้เขาจัดการทีละงานสองงานเพียงแต่วิธีการเหล่านี้ทำออกมาอย่างชัดเจนไม่คิดจะปิดบังเห็นได้ว่าไม่คิดจะปิดบังเนียนหยวนด้วย หรือว่าเนียนหยวนเฉินซิวขมวดคิ้ว หนานกงชวียกมือห้ามสิ่งที่เฉินซิวกำลังจะเอ่ยเสียงเรียบไม่ต้องสนใจเรื่องพวกนี้ใต้ซือเนียนหยวนเป็นที่ปรึกษาของเยี่ยนอ๋อง ในเมื่อเยี่ยนอ๋องส่งเขามาช่วย พวกเราจะปล่อยเขากลับไปเช่นนี้ได้เยี่ยงไร หากปล่อยให้เขากลับไปจะไม่เอ่ยว่ากองทัพเฉินโจวไม่ยอมรับของที่เยี่ยนอ๋องส่งมา ข้อแก้ตัวเหล่านี้ หลอกเซวีปินและจูเหมิงยังพอได้ ถ้าหากใต้ซือเนียนหยวนเฉินซิวขมวดคิ้วฝีมือของคุณชายหนานกงนั้นโหดร้ายเกิดเนียนหยวนหักหลังพวกเขาก็ไม่ดีนัก หนานกงชวิปลายตามองเขาอย่างเฉื่อยชาเอ่ยไม่มีท่าหากข้าทำอันใดเขาหรือเขาต้อนรับเนียนหยวนเป็นอย่างดีไม่ให้ตกอยู่ในอันตรายยังจะผิดอีกหรือ 1. ลูกแตงและพุทราบิดเบี้ยวหมายถึงคนหรือสิ่งของที่ดูไม่ดี อัปลักษณ์ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ